นางสาวปริ่มลดาบุญไมย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชาตรการวิทยา เป็นผู้มีผลการเรียนดีเยี่ยม มีความประพฤติดี มีจิตอาสา มีทัศนคติที่ดี ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้มีคุณลักษณะพื้นฐานที่ดี มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการดีเยี่ยม นักเรียนสามารถอ่านได้ถูกต้อง คล่องแคล่ว เข้าใจเรื่องหรือข้อความที่อ่านได้ชัดเจน สามารถใช้เทคโนโลยี สื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้อย่างถูกต้อง สร้างสรรค์ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมแข่งขัน ออกแบบและนำเสนอผังเมือง Inclusive Cities for Well-being of Life เมืองที่นับรวมผู้คน โครงการเปิดกล่องช็อค ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีทักษะการจัดการและการทำงานอย่างสร้างสรรค์ มีวิจารณญาณและความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ ศึกษารายละเอียด วางแผน ตัดสินใจสร้างงาน และมีขั้นตอนการทำงานชัดเจน เป็นผู้นำและรวบรวมกลุ่มเพื่อน ให้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลบ้านดง เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย เนื่องในวันระพี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศาลและหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลก นางสาวปริ่มลดาบุญไมย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเข้าร่วมกิจกรรมหรือปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ถือเอาสิ่งของหรือผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง เหมาะสมกับสภาพสังคมปัจจุบัน ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาในการปฏิบัติตามข้อตกลง กฎระเบียบที่สถานศึกษากำหนด จนได้รับรางวัลเด็กดีศรีบอดอ และได้รับการคัดเลือกเป็นผู้มีความประพฤติดีเยี่ยม รวมถึงงานด้านจิตอาสาที่ได้ปฏิบัติต่อโรงเรียน ชุมชน และสังคม อย่างเต็มความสามารถ และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการนำองค์ความรู้ต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถสรุปกิจกรรมที่ปฏิบัติเป็นผลงานดีเด่น ดังนี้ การประกวดคลิปวีดิทัศน์ Meditation Clip Contest รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งคัดเลือกแข่งขัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทีม จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนในชุมชน ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรม และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้วิชาการ และกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษา กีฬา วัฒนธรรมท้องถิ่นของเด็กและเยาวชน ตลอดจนการสืบสานนาฏศิลป์ถิ่นสองแคว การรำมังคละ ศิลปะนาฏศิลป์พื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลก นำมาสืบสานต่อยอดและเผยแพร่ต่อชุมชน